สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หาแนวกินแลงกันครับ ไปเฮียไปหาเอาปลาไปกินแลงก่อน นี่ครับ อุตสาก็ดี อุตสาปลาเลี้ยงนี่นะครับ เลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีกายนี่ ปลาสวายปล่อย 2 ปีครับพี่น้อง นี่ครับ หัวอาหารก็ให้แหน่ บ่ให้แหน่ แล้วแต่โอกาสครับ สำหรับปลานิลครับพี่น้อง ก็ใส่งามอยู่ครับ ก็ประมาณ ใส่สองตัว สองตัวเกือบกิโลครับ บ่แม่นสองตัวโล เกือบครับ ก็ใส่งามอยู่ครับ บาดนี้หลายๆตัวอยู่พี่น้อง นี่ครับ หลายตัวอยู่ครับบาดนี้ นะครับ เดี๋ยวขอปลดนะครับ สรุปผลงานครับพี่น้องครับ เอาแต่ปลานิลครับ หกตัวครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับปลานิลครับ เอาเลี้ยงต้มครับ ก็เอาไปเข้าตู้ไว้ ไปเฮ็ดกินมื้อรุ่นครับผม ไปครับ นี่แหละครับ ผลดีของการเลี้ยงปลาก็ดี เลี้ยงไว้พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อหลายครับ ไป โอเคครับ ค่ำละ กลับเข้าบ้านหาแนวเฮ็ดแนวกินกินก่อน ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม